ที่ผ่านมาขององค์กรตามรัฐธรรมนูญเท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะประเมินเนี่ยไม่ใช่ประเมินในอดีตที่ตั้งแต่เริ่มตั้งองค์กร อิสระ คือประเมินในสภาพปัจจุบันนี้ย้อนหลังไปแค่หนึ่งปีนะฮะไม่เกินหนึ่งปี นะฮะและไม่ใช่พูดถึงความล้มเหลวในอดีตเมื่อหลายปีก่อนหรือศักยภาพในอนาคตไม่พูดถึงความคาดหวังว่าอนาคตมันควรจะเป็นอย่างนั้นมันควรจะเป็นอย่างนี้เราจะประเมินในสภาพที่เป็นเป็นจริง ในหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ข้องอพลิกหน้าต่อไปนะครับหน้าหน้าหกข้องอ คำแนะนำในการพิจารณาแบบสอบถามและการเข้าร่วมอภิปราย ก่อนเข้าร่วมอภิปรายคือหมายถึงก่อนเข้าร่วมอภิปรายในวันจันทร์นี้นะฮะวันที่ยี่สิบสี่เนี่ย ขอความกรุณาดำเนินการข้างล่างข้างล่างนี้ให้เสร็จก่อน อันที่หนึ่งก็คือ ขอความกรุณาท่านทั้งหลายเนี่ยได้กรุณาอ่าน ระบบการให้คะแนนอย่างละเอียด โดยเฉพาะการให้คะแนนสูง ต้องมาจากการที่ท่านแน่ใจว่า สถานการณ์ที่ระบุในตัวชี้วัดจะเป็นเรื่องยั่งยืนต่อไป จะเป็นเรื่องยั่งยืนต่อไป ไม่เกิดภาวะที่รัฐบาลหรือพลังสังคมจะทำให้ปัจจัยบวกกลับเป็นปัจจัยลบได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้น ให้คะแนนมีเกณฑ์นะฮะ ข้อสอง กรุณาพิจารณาคำถามที่ล้อมกรอบภายใต้ตัวชี้วัด ต่างๆในฐานะที่เป็นแนวทางหรือประเมินสถานการณ์หรือศักยภาพเท่านั้น นะ เป็นแนวทางนั้นเพราะฉะนั้นเราเราไม่จำเป็นต้องตอบทุกคำถามหรือไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องตอบเฉพาะที่มีคำถามเราอาจจะตอบในที่ที่ไม่มีคำถามก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเพราะนี่เป็นแค่แนวทาง คำถามเหล่านี้ได้ปรับให้เข้ากับการติดตามตรวจสอบภาครัฐในประเทศไทยแล้ว โปรดให้คะแนนแก่ตัวชี้วัดทุกตัวนะฮะต้องให้ทุกตัวนะครับขอความกรุณาและโปรดให้คะแนน เป็นเลขจำนวนเต็มหรือครึ่งหน่วยเท่านั้นตัวอย่างเช่นให้ศูนย์ หรือ ศูนย์จุดห้า หรือหนึ่งหรือ หนึ่งจุดห้า หรือสองหรือ สองจุดห้า หรือสามหรือ สามจุดห้า หรือสี่เป็นต้นไม่มี หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหก อะไรอย่างนี้นะครับนะจะมีแค่หนึ่ง หนึ่งจุดห้า อะไรอย่างเงี้ยมีจุดห้าเนี่ยเป็น เป็น แค่นั้นนะครับ ในวันที่ท่านมาร่วมอภิปราย นะสำหรับในวันที่ท่านมาร่วมอภิปรายก็คือในวันที่วันจันทร์ที่ยี่สิบสี่เนี่ยอันที่หนึ่งก็คือขอความกรุณานำคู่มือฉบับนี้มาด้วยคู่มือที่ท่านจะนำกลับบ้านเนี่ยนะ และโปรดให้คะแนนตามตัวชี้วัดและเขียนอธิบายสรุปเหตุผลการให้คะแนนต่อประเด็นอภิปราย ตามวัตถุประสงค์ทุกข้อให้ครบก่อนเข้าประชุมด้วยนะ ขอความกรุณาทำให้เสร็จก่อนเข้าประชุมด้วย ข้อสอง การอภิปรายจะพูดถึงประเด็นหรือวัตถุประสงค์แต่ละข้อแยกจากกันทีละข้อ นะฮะ กรุณาพูดได้อย่างเปิดเผยและร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับวัตถุประสงค์แต่ละข้อตามตัวชี้วัด กับผู้ดำเนินการอภิปราย และเพื่อนร่วมกลุ่ม และถ้าทำได้ โปรดให้ข้อมูลรูปธรรม ในวงอภิปรายด้วยจะดียิ่งคือยกตัวอย่างหรือข้อมูลที่ที่เราที่เราเห็นเราเรา ยกเหตุการณ์ ด้วยก็จะดียิ่งนะครับวงอภิปรายไม่จำเป็นต้องเห็นพ้องต้องกัน